สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีม่วงสีม่วงนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกรีบเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อวานนี้เข้าบอ โอ้ยไม่เข้านะครับ เข้าตัววินนะครับเข้าตัววินนะสามหนึ่งหนึ่งสามนะ ให้เก้ากับศูนย์ตัววินก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับมันมาหนึ่งสามสามหนึ่งนะเสียดายจังเลยเนาะเออเอาใหม่เอาใหม่นะครับวันนี้สู้ๆนะครับก็ มันไม่ได้ได้หลุดบ่อยหรอกครับเข้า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 แล้วก็หลุดเข้าเข้าแล้วหยุดเข้าเข้าแล้วหยุดเข้าเข้าเข้าแล้วหลุดอะไรเงี้ยอืมแต่ถ้าหลุดหลุดหลุดเข้าเนี่ยหมดกันไม่เอาสูตรนี้ไม่เอา หลุดหลุดเข้าเข้าหลุดหลุดหลุดเนี่ยถ้าหลุดต่อกันสองสามรอบนี่หมดกันเลยนะทุนหมดนะ ถ้าเข้าแล้วหลุดหลุดแล้วเข้าอย่างนี้ก็พอจะเหลือทุนอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้หลุดนะครับขอให้เข้าเข้าเข้าแล้วค่อย เข้าแล้วก็หลุดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ ขอให้เข้านะครับเข้าเข้าเข้านะอ่าประมาณนี้นะครับ มีอะไรบ้างมาดูสิ วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนะครับลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งนะออกสามทุ่มครึ่งนะครับ เน้นที่สี่กับห้านะครับเน้นที่สี่กับห้านะ เอาไปไหนอีกอะ สี่ห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ อืม สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะครับ ขอเน้นที่ห้านะ ส่วนอันนี้ขอเน้นที่แปดเก้าศูนย์นะครับ พูดง่ายๆว่าแปดเก้าศูนย์ก็จะมาตัวหนึ่งว่างั้นเถอะอืม เนี่ย แปดโอ้ยแปดเก้าศูนย์จะมาหนึ่งตัวนะ เลือกเอานะครับใครชอบแปดเก้าศูนย์ก็จัดไป มันจะมาคู่กันกับสี่กับห้าหรือเปล่าประมาณนี้ อ่ะเจอเอานะครับถามนี้นะอ่ะ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อน อ่าเจอแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเจอแล้วนะครับ สี่กับห้านะครับเน้นที่ห้านะเน้นที่แปดเก้าศูนย์นะครับแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวตัดตัวรองออกก่อน ตัวรองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ในเด่นหนึ่งตัวนะครับมาหนึ่งตัวนะใครชอบแปดเก้าศูนย์ก็จัดไปนะครับเลือกเอานะ ส่วนสี่กับห้าใครชอบสี่ชอบห้าก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้นะสามทุ่มครึ่งนะครับได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ